เรามาต่อกันที่ราศีมกรหรือราศีมังกรนะคะ ในส่วนของการงานนะคะ เราก็จะเจอเพื่อนร่วมงานที่ห่วงงานเนาะอาจจะแบบว่าไม่ยอมแบ่งงานให้ใครเลยแล้วก็บ่นว่าตัวเองเนี่ยยุ่งอยู่คนเดียวเลยค่ะทั้งที่เราและคนอื่นๆเนี่ยก็เต็มใจให้ความช่วยเหลืออาจจะเจอเรื่องหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยผ่านไปนะคะในช่วงนี้ ในส่วนของการเงินนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีมกรเนี่ยอูฟูมากค่ะมีเงินมากพอใช้จ่ายเนาะอยากได้อะไรก็ซื้อได้ราบรื่นเลยค่ะการเงินไม่มีสะดุดเลยนะคะแล้วก็ต่อที่คนโสดกันเลยนะคนโสดนะคะก็มีเกณฑ์ว่าจะมีคนที่จริงใจแล้วก็จริงจังเนี่ยแหละเข้ามาหาแต่เพียงแต่ว่า เราอะไม่ได้ถูกใจคนคนนี้เท่านั้นเองค่ะก็ต้องบอกได้ว่ายังจะไม่เจอคนที่ถูกใจในช่วงเดือนนี้นะคะ ต่อกันที่คนมีคู่ค่ะคนมีคู่นะคะก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะเจอความเครียดจากเรื่องงานหรือกดดันในด้านอื่นๆนะคะอาจจะทำให้มีผลกระทบกับความสัมพันธ์ได้ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็ยังรักและจริงใจต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบ่งแยกได้ก็แบ่งแยกนิดนึงก็ได้นะคะว่าแบบ เราเครียดอะแต่ว่าอย่าพยายามเอามาลงที่คนรักเพราะว่าคนข้างๆของเราก็สำคัญเหมือนกันนะคะต้องพยายามรักษาไว้เนาะในส่วนของสุขภาพนะคะสุขภาพจะมีปวดตามลำตัวจนถึงช่วงขาค่ะแล้วยังมีเกณฑ์ว่าน้ำหนักนะคะจะเพิ่ม 1-2 โลค่ะ